ความสุขจากคุณน่ะ หรือคิดว่าความสุขจากคุณน่ะ มันดีแล้วมันก็ตอบโจทย์เขาได้ เขาพยายามที่ปฏิ ปฏิเสธไม่ยอมรับ ใช่ แล้วก็หันไปทำงานเยอะ เวลานึกถึงคุณหรืออะไรอ่ะ เขาจะพยายามลืม สลัดออกจากความรู้สึก ไม่ให้ต้องรู้สึก เอาเวลาไปทำงานดีกว่า เพราะเดี๋ยวถ้ารู้สึกเยอะๆ มันจะกลับไปณจุดเดิมก็คือแปดดาบ หาหนทางออกไม่ได้นอกจากการที่จะต้องได้รับการตอบสนองนี้ตัวเอง ได้รับความรักที่ดีๆอย่างเงี้ยตลอด ขาดไม่ได้ พอขาดเดี๋ยวจะกลับไปณจุดที่เขาอะไม่สมบูรณ์อีก เขาก็เลย เดินออก หรือว่าพยายามที่จะเฟดตัวเองออกไปจากคุณ ทั้งๆที่ก็รู้แหละว่าความรู้สึกที่คุณมอบให้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดี และเขาก็ต้องการแบบนั้นด้วย แต่ความกลัวมันเยอะกว่า กลัวว่าถ้าเคยได้รับแล้วไม่ได้รับ มันก็จะแย่ในฝ่ายของเขา แต่ฝ่ายของคุณอะมันเติมเต็มได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วไง มันล้นแล้วอะ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เนี่ยเขาก็ เดินออกไปเงียบๆ หลายต่อหลายครั้งที่คุณมองว่าทำไมอะ ความสัมพันธ์ ความรู้สึกมันกำลังที่จะเชื่อมโยงกันดี ก็เกิด ไพ่เดทอย่างเงี้ย สิบดาบอย่างเงี้ย แล้วก็ The Tower อะ หยุดกระทันหัน คุณก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่ง มันผิดที่ฉันเหรอ ฉันดีกับเธอไม่ได้เลยเหรอ ถ้าฉันดีกับเธอเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผิดใช่ไหม ที่ทำให้ความรู้สึกของเธอไขว้เขว คุณก็อ่ะได้ ถ้าความดีของคุณมันทำให้เขารู้สึกลำบากใจหรือเป็นภาระทางความรู้สึก ก็ไม่ต้องทำให้น่าจะดีกว่า แต่เป็นการคิดที่ไม่มีอคติอะไรใดๆ การคิดในลักษณะที่เข้าใจเขาเข้าใจเรา คุณมีความเข้าใจเขาอะด้วยไพ่ The Magician อะ คุณน่าจะรู้อะไรบางอย่างลึกๆว่าคนคนนี้น่าจะเคยมีปม แล้วก็